เอาแล้วครับผมก็ต้องขอสวัสดีชาว Garena Free Fire Thailand กันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่น เอ็ม ห้าร้อยเก้าสิบ หรือเรียกสั้นๆว่าลูกซองกำนันนะครับคนดูก็สำหรับปืนนี้นะครับเป็นปืนที่ damage ค่อนข้างจะแรงนะครับแต่เล่นค่อนข้างที่จะยากนะครับคนดูก็จะเป็นปืนอะไรนะครับก็จะเป็นปืนตัวนี้เลยนะไหนวะนี่นะครับคนดูเออซอง เอ็ม ห้าร้อยเก้าสิบ นะครับนี่ตัวนี้ damage แรงจริงนะครับคนดูผมจะเอามาเล่นกับอ่าเซต skill ที่โหดที่สุดใน Free Fire นะครับนี่ก็คือเซต skill นี้เลยนะครับเซต skill สายถึกอึดถึกทนนะครับคนดูบอกได้คำเดียวว่ากดทีเนี่ยเกราะเต็มหลอดนะครับจะเป็นยังไงซองกำนันผมจะโหดขนาดไหนไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าคนดูใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Free Fire ราคาถูกต้องนี่เลย CookieLand Shop บริการเติมเกม Free Fire ราคาถูกถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop เติมเกมไว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะมาครับเดี๋ยวเราจะมาหาปืน เอ็ม ห้าร้อยเก้าสิบ กันนะครับคนดูจังหวะนี้กระโดดมาที่โหมดทะเลทรายนะครับเออผมก็กดมาเป็นแบบโซโล่นะครับคนดูอุ้ยเกาะสามนะครับแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ดิกระเป๋าสามนะแล้วก็ลูกซองควงนะโอ้โหลูกซองควงนี่ drop เยอะจัดเลยนะโอเคสำหรับเซต skill ที่ผมใช้นะก็จะเป็นเซต skill ใสโล่เยอะแล้วก็แบบเกาะเด้งรัวๆโล่เด้งรัวๆนะครับคนดูก็เซต skill นี้มันจะโหดได้ก็ต่อเมื่อมีดาบราชันนะครับนี่เอาเฮ้ยแลกไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปอ่าเก็บเหรียญเพิ่มเติมนะเพราะว่าดาบราชันน่าจะต้องใช้ประมาณสี่ร้อยเหรียญนะครับคนดูก็ฟาร์มของไปก่อนโอ้ยอันนี้ซองควง drop เยอะจริงนะครับเฮ้ยเราได้ เอ็กซ์ เอ็ม แปด มาโอเคระเบิดสวยมาโอเคฟาร์มไปชิวๆนะครับคนดูมาเราได้ตอนนี้เหรียญผมก็อยู่ที่สี่ร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อทางด้านของดาบราชันกันนะครับคนดูเพราะว่าถ้าเรายิ่งมีดาบราชันนะมันจะทำให้เราถึกขึ้นกว่าเดิมสามเท่านะครับอุ้ยโคตรโหดนะใครที่เคยเล่นเซต skill นี้นะผมบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรโกงนะครับคนดูก็กดทีนี่เกาะแบบเต็มอะเกาะเต็มอะโอเคเราได้เกาะสามเอ้ยเราได้หมวกสามมานะครับคนดูตอนนี้เดี๋ยวเราฟาร์มอาหาปืน เอ็ม ห้าร้อยเก้าสิบ ก่อนนะครับคุณดูโอเคตอนนี้มีเกาะเอ้ยมีหมวกสามแล้วเราต้องการตัวของเกาะสามนะครับเออเกาะสามแล้วก็พร้อมพร้อมปะทะพร้อมปะทะพร้อมบวกอืมไหนไหนโอ้โหซองควงอีกแล้วซองควงนี่เยอะเต็มไปหมดเลยนะครับคุณดูโอเคเดี๋ยวเราไปเมืองอื่นกันบ้างนะครับคุณดูรู้สึกว่าเมืองนี้ของน่าจะหมดแล้วเฮ้ยและข้างหน้าเป็นกระบะซิ่งสีฟ้าจังหวะนี้ผมได้ทำการขับกระบะไปล่าศัตรูกันเลยดีกว่านะครับคุณดูมาเหมือนข้างหน้าจะมีไอตัวของวงหรือเปล่า เฮ้ยนั่นไงมีวงเปิดและมีคนด้วยครับคนดูตอนนี้ มา เอ็ก เอ็ม แปด ผมจะลากยิงหัวนะ ไหนเมื่อกี้เฮ้ยศัตรูขับรถหนีผม คนดูศัตรูขับรถหนีอยู่ไหนอยู่ไหน จังหวะนี้ ไม่ทันแล้วมั้งจังหวะนี้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วโอ้โหยิงไม่ทันจังหวะนี้เราก็ไล่ตามเลยนะครับคุณดูพร้อมบวกพร้อมบวกไป ดาบราชันเราได้มาหนึ่งหนึ่งอันแล้วนะครับตอนนี้เราต้องการอีกสองอันนะครับ หายไปไหนแล้ววะเอ้ยเฮ้ยโดนข้างบนยิง เฮ้ยจังหวะนี้ ไหนไหนคนไหนอ๋อกำลังเก็บ airdrop อยู่เลยมาดิครับ ไหน มาดิมาดิโผล่หัวมาโผล่หัวมาไปดูครับ ใจเย็นๆไอ้หนุ่มใจเย็นๆไอ้หนุ่มเอาระเบิดผมไปกินสักเม็ดสองเม็ดไหมนี่เอาไปก่อนสองหนึ่งครับปุ๊บอุ้ยไม่โดนนะ โอเค เฮ้ยแล้วใครวิ่งมาวิ่งมาแบบนี้ก็เรียบร้อยหัวแตกเก็บชิวคิวไปหนึ่งคิวตอนนี้ อุ้ยแล้วเราได้ตัวของ ที่โหนสลิงมานะครับคนดูโอเคเก็บมาก่อนโอเค โหนไปโอ้ยหุยเจ็บเจ็บเจ็บใจเย็นใจเย็นโอ้เหมือนมันจะมีคนอยู่ข้างหน้าผมข้างหลังก็มีพันยาก่อนใจเย็นนะใจเย็นนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปตอนนี้เหมือนผมดูเอ้ยเหมือนผมโดนลุมอยู่ประมาณสองทางนะครับคนดูขออนุญาต พันยาก่อนนะ มา ไอตัวนี้ไอตัวนี้มันเป็นยังไง ผมไม่มีไอวอลด้วยนะครับคนดู เอ้ยใจเย็นกดก็หืมหืม มาดิ มาดิ ไอวอลก็ไม่มีทำไงดีครับ ยิงหัวเลยละกันมาดิครับวัดเชิงกันไปเลยว่าใครยิงหัวคมกว่าเออก็โดนผมเปิดหัวไปหัวแตกไปหนึ่งหนึ่งเหม่งหนึ่งกระบาลโอเคเฮ้ยเราได้เกาะสามคนดู โอเคเกาะสามนะครับแล้วก็ยาใหญ่เฮ้ยนี่ไง เอ็ม ห้าร้อยเก้าสิบ ปืนที่เราตามหานะครับ โอเค คนค่อนข้างจะเล่นเยอะแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีหนึ่งคนหรือเปล่าจังหวะนี้โหนสลิงไปเลย ก็มาดิครับ มามามาเราตามสุดเราตามสุดนะไอตัวนี้ ไอตัวนี้กำลังเก็บของอยู่เหรอ มาตั้งวอไป ซองกำนันมาเอาไปเม็ดหนึ่งเอาไปเม็ดหนึ่ง มาดิ มาดิมาดิ มาดิจุกจุกจุก มาดิติดเกาะไปเรียบร้อยเต็มกระบาลสวย นี่กำลังนั่งฟาร์มของอยู่ชิวๆอุ้ยไอคนนี้ก็เล่น เอ็ม ห้าร้อยเก้าสิบ นะครับคนดู ถือว่าเป็นปืนยอดฮิตนะ เอ็ม ห้าร้อยเก้าสิบ นะไหนใครชอบเล่น เอ็ม ห้าร้อยเก้าสิบ คอมเมนต์กันมาบอกใต้คลิปกันได้นะครับคนดูเออว่าปืนนี้มันโหดจัดมันโกงมันเล่นยากมันเล่นง่ายมันพิ้วมันอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนะครับคนดู ผมว่าปืนนี้มันอ่ามันพิ้วนะสำหรับใครถ้าใครเล่นเป็นนะมันก็ค่อนข้างที่จะ รีกระสุนไวนะเฮ้ยคนนี้ก็เล่น เอ็ม ห้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย เล่น เอ็ม ห้าร้อยเก้าสิบ สามสี่คนเลยนะที่ผมเจอมานะ อ่า โอเค เป็นปืนที่อ่าลั่นไวนะ รีกระสุนไวถ้าเล่นเป็นนะ แล้วก็ damage แรงอืม damage แรงเจาะเกาะยับนะ แต่ดูเกาะผมคุณดู ดูเกาะผมตอนนี้เกาะโคตรเยอะ โอ้โห อันนี้ได้ดาบราชันมาแค่หนึ่งอันนะเนี่ย ถ้าแล้วผมกด skill โล่อีกทีนึงนี่คือหน้าเกาะน่าจะเต็มนะครับคนดู โอเคจังหวะนี้ก็หาคนกันยาวๆนะ ตอนนี้คนเหลือประมาณ อ่าสิบเก้าคนนะ ผมได้มาสาม kill นะ ไป เดี๋ยวเราตามล่าหาดาบราชันกันด้วยนะครับคนดู และเหมือนข้างหน้าไอ้ตรงเมืองตรงนี้นะครับ จะมีสิ่งประดิษฐ์ให้เราได้ทำการเปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่ามีดาบราชันหรือเปล่านะครับคนดู มาจังหวะนี้ เอ้ย แล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนยิงกัน โอเค มาเด้ อยู่บน น่าจะอยู่บนไอ้นี่นะ ปาระเบิดไปก่อนนะครับปึ๊บ โดนไปทีนึง เอาเจ็บเจ็บ จังหวะนี้ชาร์จเลย ชาร์จเลย เอาดิ สองใหม่ผม มาดิครับ มาดิครับ เอาโดดไปไหน โดดไปไหน ตั้ง ตั้งโคโน่เหรอ เอ้ยเอ้ย ติดเกาะผมนะ ติดเกาะผมนะ เกาะ เกาะเยอะ อุ้ย โดนกระบาล <laughs> ฟุกโดนหัวเฉยเลยนะครับ คนดู โอเค เราตั้ง เราตั้ง นี่ เราตั้งกับดักระเบิดไว้ตรงนี้นะครับ เผื่อมีคนเดินมา โอเค แล้วก็ฟาร์มของ ตอนนี้ผมของค่อนข้างที่จะฟูนะ ตอนนี้คือพร้อมบวก พร้อมปะทะนะครับ คนดู มา ไม่รู้ว่าเมืองนี้มีคนหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ สิ่งประดิษฐ์มีดาบราชันหรือเปล่า เอ้ย แล้วเหมือนข้างหน้า ข้างหน้าจะมีคนยิงผม อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ ต่างคนต่างเจ็บนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้มีตัวหลอยผมนะ คนดูน่าจะอยู่ข้างบน โอ้โห จังหวะนี้คนเต็มเลย ถอยทับก่อนครับ ถอยทับก่อนครับ เสริมกรอเฮ้ย ตกใจหมด มาดิ เฮ้ย อืม ซองแจกฟรีเหรอ ซองแจกฟรีเหรอ มาดิ มาดิ อ่า เอาวิ่งไปตรงนั้น ระวังโดนกับดักระเบิดผมนะ อ่า เรียบร้อย <laughs> โอ้โห อันนี้ก็เป็นแผนผมเองนะครับ คนดูก็จะเป็นแผนที่ผมวางไว้นะ เออ ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าไงอะ วางกับดักระเบิดไว้ให้คนมาเดิน เดินตายนะ <laughs> ถือว่าสวยเลยนะ แต่เหลืออีกตัวหนึ่งนะ น่าจะอยู่ด้านบนนะครับ คนดู นี่ไง มาดิ ไอตัวนี้นะเราน่าจะเล่นยากนะ ตั้งไอวอลไปก่อนดูดิมีดาบราชันหรือเปล่า โอ้โห ไม่มีดาบราชัน แล้วก็เอาตัวเรดาร์เปิดหาศัตรูเลยดีกว่า แล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนวิ่งเข้ามา จังหวะนี้ก็โดนยิงหัวไปหนึ่งที เจ็บจัด โดนจุ๊บเหม่งไปทีนึงนะครับ โดนหัวไปทีนึง มา ไอตัวนี้ไม่รู้ ไอตัวนี้น่าจะเป็นงานอยู่นะครับ คนดู มามามาเอาระเบิดผมกินสักเม็ดไหมเอาระเบิดผมไปกินสักเม็ดไหม ตั้งวอลไปก่อน เอาระเบิดแฟด เอ้ย เอาระเบิดน้ำแข็งไปกินสอง สองดอก อุ้ยเจ็บจัดคนดู ไม่ต้องเข้าแล้ว จังหวะนี้ต้องเข้าแล้ว สองใหม่ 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 โอ้ย เฮ้ย กดผิดปืน ผิดปืน เอ้า เฮ้ย อื้อหือ ไอ้เกือบตุยนะครับคนดู เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น พันยาก่อน โอ้โห ซองใหม่ผมเมื่อกี้ ดันไปใช้ปืนโหนสลิงซะได้นะครับคนดู เกือบหลับเมื่อกี้ โอเค ดีนะครับ เราไม่ตุยนะคนดู ออกก่อนถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวรอไอตัวข้างบนก่อนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันไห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 นโผล่หัวมาโผล่หัวมา วันนี้โดนไปสิบสามโหไม่เข้าเลยนะครับ และเหมือนข้างหน้าจะมี airdrop ให้เราได้ทำการเก็บนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บเอาเกาะสี่นะครับไม่รู้ว่าจะมีเกาะสี่หรือเปล่านะครับคนดูหุ้ยและเจอเกาะสี่พอดีเลยโอเค อันนี้ก็จะทำให้เราถึกขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาไอตัวนั้นเดี๋ยวเจอกัน หัวสลิงมาโอเค ฟาร์มของก่อน รอดักยิงเลยนะครับคนดูบอกว่ามันต้องโดดมานะไอตัวเนี้ย อ่าเอาเจ็บอย่างนี้เจ็บอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเจ็บจัดเจ็บจัดเกือบตุยนะเกือบตุยนะ จังหวะนี้เข้าชาร์จเลยครับจังหวะนี้เราต้องเข้าชาร์จนะครับคนดู มา โหนสลิงไปแล้วเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าก็คือตัวนั้นหรือเปล่า มาดิมาดิตั้งไว้ก่อน เฮ้ยไอตัวนี้มันเป็นงาน ตัวนี้มันเป็นงาน เฮ้ยมันปล่อยอะไรมาหาผมอะปล่อยโดนเหรอ จังหวะนี้อ้อมซ้ายอ้อมซ้ายมา นั่นระเบิดยิงไปเฮ้ยแล้วเหมือนข้างหน้า ข้างหน้าเองจะหนีไปไหนไอ้หนุ่มเองจะหนีไปไหนพี่ก็โหนสลิงหลบไปแบบดิจิตอล มาดิ มาดิ มาดิเรียบร้อยโดนหัวโดนกระบาลโอ้โหดูเกาะผมครับคนดูเกาะผมโคตรเยอะเกือบเต็มนะครับดูโอ้โหนี่คือเซตโคตรโกงนะเอาไปใช้ได้นะครับคนดูเซตนี้โหดจริงนะครับยอมรับ ตอนนี้ก็เหลือแปดคนแล้วนะครับคนดู มามันจะตามล่าหาคิวกันนะครับ โอ้ยแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนยิงกันจังหวะนี้เดี๋ยวเราทำการเข้าไปหล่อยดีกว่านะครับคนดู มา เอ้ยโหสลิงแบบสไปเดอร์แมนไปทีนึง โหนไปทีนึง มาครับไอตัวนี้ยังไงไอตัวนี้โอ้ยเอาแบบนี้ก็เรียบร้อยดิโอ้ยผมชอบสลับปืนผิดนะครับคนดู เนี่ยผมชอบสลับเป็นปืนในนั่นอะมาดิเอาไปอุ้ยเอาไปร้อยหนึ่งเอาไปร้อยหนึ่งเจ็บจัดจังหวะนี้ มาดิครับ มาดิ ใจเย็นใจเย็นถอยทับก่อนถอยทับก่อนเอาเฮ้ยไอตัวนี้แปลงร่างแบบนี้ก็เรียบร้อยดีดอกละร้อยห้าสิบตุยไปหนึ่งคน แล้วเหมือนข้างหน้าจะมีอีกหนึ่งตัวนะครับคนดู น่าจะอยู่หลังหินหรือเปล่าไม่แน่ใจ จากนี้ถอยออกมาก่อน เอาอันนี้อันนี้ยังไงอันนี้ยังไง เอาปาระเบิดย้ายไปทีนึงออกมาดิ วงบีบแล้วคุณต้องออกมาผมจะลากหัวคุณออกมาแบบนี้โอ้โหลากหัวไม่โดนอุ้ยโดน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 สตันโดนสตัน มาดิมาดิมาดิโอ้โหลากหัวไม่โดนโอ้โหเรียบร้อยครับคนดู โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมได้ที่ห้านะครับคนดูก็เซต skill นี้ก็โหดมากนะครับคนดูไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ